ขอบคุณค่ะ โอ้ไว้บอกเลยบอกไว้ไม่กันไปเอา
จ้า
ขอบคุณค่ะนะเบิ้ลเด้อ
พี่เมธา
ครับครับ
พี่ไทย
ครับเอาเลยเอาเอาอิ่มเลย
จะกินก่อนหรือจะร้องเพลงก่อน
จะกินจะตำต้มซะก่อนค่ะ เจ้าภาพร้องให้ฟังเนาะ
ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับพร้อมเสิร์ฟ อร่อยทุกอย่างเลยจ้า
เที่ยงเลยค่ะ
จ้า
ร้านอะไรนี่
ไปเลยปลาแดกวัดฉลอง
น้ำก็ไม่เย็น
เขาก็ใส่ตู้
แข็งไม่พอแบบ
มันเพิ่งเอาลง
สลาวขึ้นเหรอแม่
หืม หยา
ไม่ได้มา
ไม่พี่ก็ให้มาตำส้มตำให้
พีซียูไปไหน
กำลังจะลงมาตำส้มตำให้
แล้วก๋วยเตี๋ยวได้หรือยัง
ให้เบียร์เอาขึ้นไปให้
อ๋อให้แล้วเนาะเรียบร้อยยัง ร้านอะไรนี่
ไปเลยปลาแดกวัดฉลอง
น้ำก็ไม่เย็น
เขาก็ใส่ตู้
แข็งไม่พอแบบ
มันเพิ่งเอาลง
สลาวขึ้นเหรอแม่
หืม หยา
ไม่ได้มา
ไม่พี่ก็ให้มาตำส้มตำให้
พีซียูไปไหน
กำลังจะลงมาตำส้มตำให้
แล้วก๋วยเตี๋ยวได้หรือยัง
ให้เบียร์เอาขึ้นไปให้
อ๋อให้แล้วเนาะเรียบร้อยยัง
เจ๊ได้อะไรยังเจ๊ ได้อะไรยัง
รอตามส้มให้พี่เขาพี่เขาจะ
เหรออ่ะ
เธอจะเอาใส่จานหรือว่าเธอจะเอาใส่ถุง
นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านวันนี้นะครับที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน นะครับ
พร้อมเสิร์ฟ โอเค
ขอบคุณค่ะ โอ้ไว้บอกไว้บอกไว้ไม่กันไปเอา
จ้า
ขอบคุณค่ะนะเบิ้ลเด้อ
พี่เมธา
ครับ
พี่ไทย
ครับเอาเลยเอาเอาอิ่มเลย
จะกินก่อนแล้วจะร้องเพลงก่อน
จะกินจะตำต้มซะก่อนค่ะ เจ้าภาพร้องให้ฟังเนาะ
วันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยทุกอย่างเลยจ้า
เที่ยงเลยค่ะ
จ้า